โรงเรียนบ้านจอหอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เดิมมีชื่อว่า โรงเรียนวัดสว่างสายทาน ตั้งอยู่บริเวณวัดสูงจอหอ มีนายสิงห์สิงห์ขุนทศเป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านจอหอ ตั้งอยู่เลขที่ สามห้าสี่ หมู่ที่สาม ถนนมิตรภาพ ตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ สิบหก ไร่ สองงาน สามสิบสาม ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านจอหอ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม มีทักษะชีวิต โดยครูมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วม ปรัชญาของโรงเรียน เรียนรู้คู่คุณธรรม คำขวัญของโรงเรียน สร้างศรัทธา รักสามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ลูกบ้านจอหอ เก่ง ดี มีทักษะชีวิต อัตลักษณ์ของนักเรียน คุณธรรมนำคุณภาพ โรงเรียนบ้านจอหอ บริหารงานโดย นายสมพรชัยดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอหอ นางณัฐิชานาบำรุง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอหอ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรในโรงเรียน รวม สามสิบห้า คน จำนวนนักเรียน หกร้อยสิบเจ็ด คน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านจอหอ เป็นโรงเรียนแกนนำ การใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยผู้บริหารและครูแกนนำเข้าร่วมการอบรม เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้ขยายผลในหัวข้อการนำหลักสูตรสู่การพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้ การกำหนดเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การวัดผลและประเมินผลที่พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โรงเรียนจัดทำปฏิทินการนิเทศภายในด้านการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สื่อเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ครูจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในชีวิตประจำวันของนักเรียน กิจกรรมประจำวันของนักเรียน การมาโรงเรียน การทำความสะอาดในบริเวณโรงเรียน การเข้าแถวเคารพธงชาติ การเข้าเรียน การรับประทานอาหารกลางวัน กิจกรรมก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย การเข้าแถวก่อนกลับบ้าน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมภายในและภายนอกห้องเรียน เช่น กิจกรรม English Camp กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมเรียนรู้อันตรายของสารเสพติด กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย โรงเรียนได้ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ตามปฏิทินการนิเทศ คณะครูร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อนำผลและข้อเสนอแนะไปพัฒนาต่อไป ด้านการพัฒนาสมรรถนะของนักเรียน โรงเรียนมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแซนด์บ็อกซ์ เน้นการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ โดยครูต้องมีการกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน กำหนดวิธีการจัดการเรียนรู้ตามแพลตฟอร์ม ได้แก่ ในห้องเรียน นอกห้องเรียนแต่อยู่ในโรงเรียน ในชุมชน มีการเตรียมสื่อและอุปกรณ์ สื่อดิจิทัล ให้มีความเหมาะสมและหลากหลาย มีการทำกิจกรรมและการวัดผลประเมินผลตามหลักสูตร โดยวิธีการที่หลากหลาย เช่น การใช้ใบงาน การสังเกต ประโยชน์คือครูสามารถบูรณาการหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้อื่นๆ เข้ามาไว้ด้วยกันได้ และเป็นหลักสูตรที่เกิดขึ้นจากความต้องการของผู้เรียนอย่างแท้จริง ทำให้เกิดสมรรถนะด้านการคิด การแก้ปัญหา การสื่อสารเป็นต้น ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต โรงเรียนบ้านจอหอ ได้มีการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านจอหอ ด้วยระบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยดำเนินการตามหลักการของวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยจัดให้อยู่ในข้อตกลงการพัฒนางานของผู้บริหารและคณะครู
ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ป สาม ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ย สามสิบจุดหกเก้า ความสามารถด้านภาษาไทย คะแนนเฉลี่ย สี่สิบ แปดจุดเจ็ดสี่ รวมความสามารถทั้งสองด้าน สามสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การอ่านออกเสียง คะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบสองจุดเก้าสอง การอ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ย เจ็ดสิบสองจุดสามศูนย์ รวมทั้งสองด้าน เจ็ดสิบสองจุดหกหนึ่ง คะแนนการทดสอบระดับชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภาษาไทย คะแนนเฉลี่ย ห้าสิบสามจุดสามห้า คณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ย สามสิบเจ็ดจุดหกเก้า วิทยาศาสตร์ คะแนนเฉลี่ย สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ย สามสิบสองจุดแปดห้า ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาษาไทย คะแนนเฉลี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดห้าสี่ คณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ย ยี่สิบจุดเจ็ดห้า วิทยาศาสตร์ คะแนนเฉลี่ย ยี่สิบเก้าจุดเก้าหก ภาษาอังกฤษ คะแนนเฉลี่ย ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก
เป้าหมายพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยมีเป้าหมายดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ใฝ่ดี ทักษะและความสามารถ อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต ทักษะสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ใฝ่เรียนรู้ ทักษะความสามารถ อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม อยู่อย่างพอเพียง ทักษะและความสามารถ แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีทักษะการคิดชั้นสูง ทักษะชีวิต ทักษะสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย